สำหรับบางท่านนะคะที่เข้ามาในกลุ่มฝึกเนี่ยอยากจะให้ทุกคนน่ะลองใช้พินิจพิจารณาก่อนเนาะก่อนที่จะเดินเข้ามาฝึก เพราะว่าเวลาคุณเข้ามาตรงนี้คุณจำเป็นมากๆที่จะต้องมาเปิดใจในการฝึกนะคะแพคเกจจิ้งอะไรที่คุณมีอยู่ก่อนที่คุณจะเข้ามาตรงนี้นะคะคุณก็ต้องวางไว้ข้างๆก่อน คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคุณมาที่นี่คุณมาทำอะไรนะคะแล้วมาหาสุเนี่ยต้องการเรื่องอะไร ถ้าคุณต้องการฝึกในเรื่องรักไร้เงื่อนไขนะคะคุณก็เข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณรักไร้เงื่อนไขได้แล้วนะคะแล้วก็เป็นแล้วจงอย่าเข้ามานะคะเพราะถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการกระทบกระทั่งกันในทางพลังงานเนาะเพราะว่าหลายๆท่านก็อันนี้สุเคยเป็นนะอันนี้สุเขาบอกว่าสุเคยเป็นตัวนั้นมาก่อนตัวที่เชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้แล้วนะคะเชื่อว่าตัวเองเป็นรักไร้เงื่อนไขแล้วเชื่อว่าตัวเองฝึกมาปฏิบัติมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เคยหลงแล้วนะคะแล้วพอหลงปุ๊บเนี่ยสุก็ร่วงเลยทันทีร่วงเพราะว่าคำถามบางคำถามที่สุไม่สามารถตอบได้อาทิเช่นถ้าเกิดเรามารู้จักในเรื่องรักไร้เงื่อนไขเนี่ยเนาะทุกคนก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของรักไร้เงื่อนไข4ระดับนะคะรักคนที่ด้อยกว่ารักคนที่เท่ากันรักคนที่เหนือกว่าและรักคนที่เขาเคยทำร้ายเราให้ได้นะคะโดยการใช้หลักการของพรหมวิหาร4ในการเข้ามาเขาเรียกว่าเมตตากรุณาก็ยินดีแล้วก็มีความเป็นกลางนะคะในเรื่องของอุเบกขาเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจในจุดเนี่ยรักไร้เงื่อนไขของคุณไม่ได้กระเตื้องแน่ๆนะคะ เราจะต้องมาในเส้นทางของหลักธรรมชาติจริงๆ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ <coughs> อยากจะบอกนะครับเป็นแนวทางให้ลองคิดดูนะครับการที่เราคิดว่าเรารักไร้เงื่อนไขได้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าวันนี้เราทำได้แล้วพรุ่งนี้เราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะครับ
อืม
เหมือนคนที่คู่กันแล้วหรือ reunion กันแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
บางคน ไปได้ครึ่งทางเลิกกันก็มีนะครับต้องอย่าลืมถ้าใครพลังงานใครคนใดคนหนึ่งตกไปก็สามารถที่จะเลิกลากันได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
เรื่องพลังงานนี่สำคัญจะต้องประคองให้เสมออยู่ตลอดเวลาคุณอย่าว่านิ่งนอนใจว่าโอ๊ยฉัน
อืม
reunion แล้วฉันทำพลังรักไร้เงื่อนไขได้แล้วพอทำได้แล้วปุ๊บวันหนึ่งเผื่อคุณเจออัตราอะไรที่ตีเข้ามาแล้วทำให้คุณเซแล้วคุณก็สามารถเลิกกันได้นะครับตรงนี้ต้องระวังนะฮะ
อืม ใช่ ใช่การเปิดกลุ่มฝึกของสูเนี่ยไม่ได้เปิดเพื่อ พาณิชย์เอาตรงๆเนาะเราไม่ได้เปิดเพื่อที่จะต้องมาทำผลกำไรหรือมาดึงเงินเข้ากลุ่มหรืออะไรแบบนี้เราไม่ได้มีตรงนั้นค่ะนะคะเรามีจุดประสงค์ที่ต้องการที่จะแบ่งปันเขาเรียกว่าวิธีการแนวทางในการไปฝึกในการเป็นรักไร้เงื่อนไขหรือฝึกในการเป็นเมตตานะคะแต่บอกตรงๆว่า ช่วงวีคที่ผ่านมานะคะที่สุแบบให้แล้วเนาะในการหั่นราคาลงมาครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อให้ทุกคนได้มีกำลังในการเข้ามาฝึกในกลุ่มของเราแล้วก็เข้ามานะคะแต่ว่าไม่ได้เข้ามาเพื่อฝึกอันนี้บอกตรงๆเข้ามาเพื่อทดสอบเราสองคนด้วยแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะมาปล่อยพลังงานลบๆเข้ามาในกลุ่มเราไอ้ตรงนี้สุอยากจะขอความกรุณาหลายๆท่านนะคะที่มาฟังไลฟ์อันนี้นะคะถ้าเกิดคุณมีจิตแบบนี้อย่าเข้ามาเลย มันไม่คุ้มนะคะกับการที่คุณจะเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดเราจับได้ว่าคุณไม่ได้เข้ามาเพื่อเรียนจริงๆหรือมาฝึกจริงๆเราก็ต้องเชิญคุณออกไปก่อนเนาะแล้วเมื่อไหร่คุณพร้อมที่จะเข้ามาคุณก็เข้ามาถ้าสุเห็นแก่ได้หรือหวังเงินสุก็คงจะรับมั่วซั่วแล้วแหละนะแล้วก็กลุ่มของเราก็คงจะพังนะคะเพราะว่ามีคนมาทำให้ร้าวฉานอะไรแบบเนี้ยเราต้องการจะฝึกคนให้มาเป็นรักไร้เงื่อนไข ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเข้ามาแล้วมาสอบทำพวกเรา เราก็ยินดีให้ทดสอบแต่ว่าคุณก็ต้อง มีความยุติธรรมกับพวกเราด้วยนะคะว่าถ้าเกิดคุณมาสอบทำเราเราก็ต้องการจะขอสอบทำคุณด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างแต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาตรงนี้เพื่อต้องการมาช่วยเหลือเราสองคนสุขอบคุณมากนะคะในความหวังดีแต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรในการเช็คพลังงานนะคะถ้าเกิดการรียูเนียนของสุกับคู่ทวินเรของสุ ตรงนี้นะคะมันยังไม่เพียงพอกับการที่คุณจะคิดว่าจะเข้ามาฝึกในกลุ่มรักไร้เงื่อนไขของเรานะคะกลุ่ม 11 11 ของเราก็ ปัดผ่านไปนะคะอย่าเข้ามานะคะมันจะเป็นภัยต่อตัวคุณเองการที่คุณมาสร้างกรรมนะคะกับดวงจิตดวงวิญญาณอื่นผู้ที่เขามีความเมตตานะคะมีความปรารถนาดีที่ต้องการที่จะให้แล้วคุณกลับไม่รับตรงนั้นแต่แทนที่ไม่รับแล้วคุณก็ตีพลังงานลบกลับมาด้วยเนี่ย มันจะสะท้อนกลับหาคุณอย่างค่อนข้างแรงนะในภายหลังเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการที่จะให้คุณสร้างกรรมตรงนั้นนะคะอยากจะให้คุณพิจารณาตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ให้ทุกคนน่ะลองไปพิจารณาตัวเองดูว่าการที่คุณเข้าไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วคุณต้องการแค่ คำยืนยันนะคะว่าในสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณมีณปัจจุบันเนี่ย ได้หรือยัง เพียงพอหรือยังดีหรือยังเพื่อจะเพิ่มอัตราของตัวคุณให้ดีกว่าคนอื่นหรือยกตัวเองให้เหนือกว่าคนอื่นถึงแม้ว่าปากจะพูดแต่พลังงานมันไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะ กลุ่มฝึกของเราตอนนี้โปรโมชั่นหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีการต่อโปรใดๆอีกแล้วนะ ก็กลับมาเป็นราคาเดิมนะคะ ราคา 3,999 บาทนะคะ ในกลุ่มฝึกของพวกเราเนี่ยเราจะไม่มีการต่อคอร์สใดๆทั้งสิ้น จ่ายรอบเดียวแล้วจบเลยนะคะ และคุณสามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้นานแสนนานเท่าที่ กลุ่มของเราจะดำรงคงอยู่แล้วกัน มีการฝึกในรูปแบบของการมาเรียนรู้นะคะ เพื่อเข้าใจเส้นทาง Twin Flame Twin Ray นะคะ Light Worker อย่างเต็มรูปแบบเนาะ การเรียนรู้และเข้าใจการทำงานของ Soul Plan นะคะ การทำงานของกระจกสะท้อน การเยียวยาและการแก้ปมผ่านระบบจักระ เรียนรู้วิธีการรักไร้เงื่อนไขนะคะ หรือฝึกการเรียนรู้เพื่อให้เท่าทันกับกับดักทางอารมณ์ และวิธีสมดุลพลังงานภายในให้มั่นคงนะคะ ฝึกการเดินทางเข้าถึงจิตภายในนะคะ หรือว่า Higher Self ของเรานี่เองนะคะ ฝึกการรักษาพลังงานความถี่นะคะ ภายในเพื่อให้มีประสิทธิภาพและความมั่นคง ฝึกการทำสมาธิในแต่ละระดับนะคะ เพื่อเข้าสู่ปัญญาญาณภายใน และเข้าถึงหลักความจริงแห่งภูมิปัญญานั้นๆนะคะ แล้วก็ฝึกการเรียนรู้การทำงานของธาตุทั้ง4นะคะ เพื่อปรับความสมดุลพลังงานมากภายในมากขึ้น และสามารถนำพลังงานนั้นออกมาใช้ได้ และก็ฝึกในการอ่านพลังงานของกันและกัน และโดยเฉพาะของตัวเราเองนะ ดังนั้นคุณเข้ามาตรงเนี้ยในราคาแพ็กเกจอันเนี้ยนะคะ เราจะฝึกคุณในทุกรูปแบบเลยนะคะ ที่เราพูดไปตอนนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องมาเข้าใจนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาตรงนี้คุณจะต้องรับทั้งหมดนะ ไม่มีนะคะ Twin Flame คู่ไหนที่สามารถที่จะข้ามขั้นตอนได้ มันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนจริงๆ เคยนะคะอันนี้บอกตรงๆว่ามีบางท่านนะเดินเข้ามาในกลุ่มสุเนี่ยมาสมัครคอร์สแล้วมาอะไรแล้วมาเข้ากลุ่มฝึกแล้ว แต่ว่ามาบอกว่าไม่ต้องฝึกกระจกสะท้อนได้ไหมคะ เพราะว่ามันรู้แล้วเรื่องกระจกสะท้อนไม่ฝึกได้ไหม หรือว่ารู้แล้วเรื่องวิธีการทำงานของจักระอันนี้ไม่ฝึกได้ไหม ไม่อ่านไม่ฟังได้ไหม ขอข้ามไปเลย ข้ามไปเป็นการไปฝึกการ reunion ทางจิตเลยหรืออะไรแบบเนี้ย ขอบอกตรงๆนะคะว่ามันทำไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาในกลุ่มฝึกของเราเนี่ย คุณก็ต้องมาเปิดรับนะคะ ว่า ไอ้รักไร้เงื่อนไขตรงเนี้ย การทำงานด้านกระจกสะท้อนที่เรากำลังจะให้คุณเนี่ย มันเป็นการทำงานในรูปแบบไหน ถ้าคุณไม่เปิดรับตรงนี้ หรือไม่สามารถที่จะ จูนตัวเองได้ในการที่จะต้องมา landing กับขั้นตอน Twin Flame จริงๆจังๆ ตรงเนี้ย สุบอกเลยว่าคุณจะไปได้ยากนะคะ หลายท่านนะคะ เดินเข้ามาในกลุ่มสุอันนี้บอกตรงๆเนาะต้องการที่จะไปเขาเรียกไปปลดล็อก จะต้องการไปเป็นอนัตตาเลยเพราะว่าชีวิตมันน่าเบื่อแล้วมันเหนื่อยมากอะไรแบบเนี้ยมันไปไม่ได้นะเพราะว่าความเบื่อคือพลังงานลบ ถ้าพลังงานลบตรงนี้ความเบื่อมันยังมีอยู่ยังไงยังไงคุณก็หลุดไปที่มิติ5ไม่ได้นะคะ คุณต้องไม่เข้าใจว่าคุณเบื่อคุณเบื่อเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ศีล5คุณมีไหมนะคะ ถ้าเกิดศีล5ไม่มี คุณจะไปนิพพานหรือจะไปอะไรของคุณได้อย่างไรนะคะ อันนี้คือคำถามเนอะหลายคนก็เข้ามาในกลุ่มสูงแล้วก็บอกว่าเรียนรู้มาในระดับที่สูงแล้วใช่ไหมคุณ สูงมาก แต่ก็ยังมาถามคำถามอะไรที่มันเป็นแบบที่ คุณไม่รู้อะเวลาเราสอบระดับจิตกันนะคะไอ้นี่ให้มันเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ไปรับมือกับตัวเองด้วยกันแล้วกันถือว่าเป็นวิทยาทานนะคะที่สุมาแบ่งปัน ถ้าเกิดคุณไปเจอใครนะคะที่เขาบอกว่าเขาได้แล้วนะคะ คุณลองไปสังเกตนะคะ กับพฤติกรรมนะคะ เขาเหล่านั้นด้วย ว่าเขาอวดรู้หรือเปล่านะคะ อวดตนหรือเปล่า หรือเขาไม่สามารถที่จะเปิดรับฟังคำพูดของใครได้นะคะ เอะอะก็จะหนี เอะอะก็จะโวยวายหรืออะไรแบบเนี้ย อันนี้คือยังไม่เข้าใจในเรื่องรักไร้เงื่อนไขนะ แล้วก็บางท่านนะคะ ถ้าเกิดบอกว่ามีองค์ภูมิในเรื่องของธรรมะสูงมากหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ก็ยังมาถามคำถามในรูปแบบของเชิงอนุบาลอยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมาพิจารณาตรงนี้ดีๆ ท่านนั้นน่ะเขาอาจจะมาแบบ มาพยายามตีอัตตาคุณด้วยก็ได้นะ มาทดสอบความเมตตาของคุณหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้คุณจะต้องถอย ออกให้ห่างนะคะ จากคนเหล่านี้ที่เขาเดินเข้ามาแล้วก็มาทดสอบคุณ เพราะว่าคุณมาที่นี่คุณไม่ได้มาเพื่อต่อสู้กับใครนะคะ แต่การถอยในที่นี้ก็คือถอยแบบดีๆ ต้องปล่อยนะคะ เพราะว่าสุโดนมาแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ ด้วยความมีความเห็นใจเนาะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราเลยพยายามแบบเปิดรับนะคะ ให้ทุกคนได้เข้ามาฝึก แต่ว่า มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
ขอย้ำนะครับ บางครั้งก็ต้องพูดแรงๆนะครับ สมมติห้องผมเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใคร สำเร็จหรือมีความรู้ไปถึงขั้นจักรวาลแล้วไม่ควรมาห้องนี้ครับ
ไม่ควรมา
เพราะพวกผมคือผมประกาศไว้ตรงนี้เลย พวกผมคือ Twin Flame Twin Ray ภาคพื้นดินครับ ย้อนกลับมาดูที่จิตที่ใจตัวเองนะครับ จะไม่ไปมุ่งหาจักรวาลมาเวลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าวันนี้เรายังไม่รู้ตัวเราเองก่อน เรายังไม่เข้าใจตัวเราเองก่อน เราไม่มีทางรู้เรื่องจักรวาลแน่นอนครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ถ้าใครปฏิบัติมาในแนวทางที่ถูกต้องแล้วจะเข้าใจว่ามันเป็นจริงนะครับ เพราะว่าคนเรายังไม่รู้ถึงเรื่องตัวเองดีพร้อมเลย ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีโทสะโมหะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีกิเลสตัวไหน เรายังฆ่าสกัดมันไม่ได้เลย และเราจะไป เชื่อเรื่องจักรวาลเราจะไปรู้เรื่องจักรวาลได้ไงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าอุปทาน กับจิตที่ปรุงแต่งเท่านั้นถ้าเรายังไม่รู้ตัวตนรู้จากจิตใจเราลึกๆข้างในแล้วไม่มีทางรู้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกไว้ก่อนเลยถ้าใครที่ผ่านขั้นตอนเหล่านี้ไปแล้วนะครับไม่ต้องมาห้องนี้นะครับแต่ถ้าเราจะเข้าใจพื้นฐานถึงรากเหง้าของจิตวิญญาณจริงๆห้องนี้ยินดีต้อนรับครับ
เพราะว่าทุกสิ่งที่เราตั้งปณิธานไว้เพื่อที่จะมาให้นะคะเรามาให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆเราไม่ได้มาเพื่อที่จะมาทำร้ายดวงจิตใครนะคะและถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเดินไปหาครุนะคะหรือครูบาอาจารย์ที่ต้องการจะมาพูดคุยกับคุณในเรื่องของจักรวาลในเรื่องอะไรที่มันอยู่นอกโลกนอกกายของคุณน่ะ ไม่แนะนำให้มาห้องนี้ค่ะเพราะว่าที่นี่เรียนกับหลักความเป็นจริงนะคะจักรวาลอยู่ในตัวคุณถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจจักรวาลในตัวคุณคุณจะไม่มีวันเข้าใจจักรวาลข้างนอกได้เลยนะคะถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจในเรื่องของระบบมิติที่3คุณจะไม่เข้าใจในเรื่องของระบบมิติที่5ถ้าคุณยังไม่สามารถที่ยังจะโอบกอด แล้วก็ยินดีขอบคุณกับระบบมิติที่3ได้คุณก็จะไม่สามารถที่จะไปในระบบมิติที่5อย่างยินดีนะคะเรามาที่นี่เรามาเพื่อสมดุลพลังงานจงกลับมาก่อนนะคะทุกคนว่าเรามาที่นี่เรามาเพื่ออะไรเรามาทำไมนะคะเราไม่ได้มาเพื่อความรักชู้สาวหรือหนุ่มสาวในรูปแบบมิติที่3ไม่ใช่มาเพื่อต้องการหาคนที่รักเราให้เรานะคะเปย์ให้เราดูแลเราแต่เราไม่มีอะไรให้เขากลับเลย หลายๆท่านเนาะมาเจอคู่บางทีนะคู่ twin flame ก็เคยสร้างบุญสร้างบาป ต่อติดกันมานะจากชาติภพก่อนเหมือนกันนะคะแล้วในชาติภพนี้ก็ต้องมาชดใช้ซึ่งกันและกันก่อนพอชดใช้ซึ่งกันและกันปุ๊บทีนี้ล่ะค่ะขั้นตอน twin flame ที่แท้จริงอ่ะมันจะมานะคะแต่ถ้าเกิดคุณยังชดใช้กันไม่เสร็จหรือคุณยังไม่มีการอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบเนี้ยไปอีกนานเลยนะคะ Dark Night ที่คุณจะได้รับมันก็จะมีมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเพื่อให้คุณเนี่ยบีบให้คุณเข้าเส้นทางนี้ให้ได้นะคะการประมาทนะคะประเมินวิพากษ์วิจารณ์ท่านอื่นๆไม่ใช่วิถีของชาวมิติที่5นะคะสุจะให้คุณสังเกตว่าคนที่มีจิตอยู่ในมิติที่5น่ะเขาจะเป็นอะไรที่พูดตรง นะคะเขาจะไม่พูดแบบให้ยาหวานกับคุณแต่เขาจะไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่ทำร้ายคุณนะคะเขาจะพูดด้วยความเมตตาการที่เรามาฝึกในเส้นทางเนี่ยมันจะมีบุคลิกของคนที่ขึ้นมิติที่5หลายบุคลิกมากนะคะแต่คุณต้องจับใจความที่เขาสื่อออกมาถ้าเกิดคุณไม่สามารถจับใจความที่เขาสื่อออกไปได้แต่คุณตัดสินเลยทันทีด้วยอารมณ์โมหะโทสะและก็อัตตาของคุณอันนี้คือไม่ใช่นะคะคุณยังไม่ใช่จิตมิติ5ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆถ้าเกิดคุณคิดว่าเป็นนะคะแต่ว่า คุณมีสิทธิ์ไหมที่จะกลับได้กลับลำได้คุณมีสิทธิ์นะคะท่านใดนะคะที่ได้ออกไปจากกลุ่มฝึกของสุนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณกระทำไปนะคะคุณกระทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือใดๆก็แล้วแต่ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาฝึกนะคะแต่ว่าเราจะต้องมีการ ตั้งอะไรไว้นิดนึงเราก็เลยตั้งใจว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาฝึกนะคะหรือสมัครมาฝึกในกลุ่มของเรานะคะเราจะขอเวลาสัก30นาทีนะคะเพื่อพูดคุยกับคุณให้อย่างชัดเจนว่าคุณมาที่นี่ต้องการอะไรต้องการมาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างและถ้าเกิดเราคิดว่าคุณมาแบบน้ำเต็มแก้วแบบมาแค่อยากจะทดสอบตัวคุณนะคะหรือว่าต้องการให้พวกเราสองคนมายืนยันอะไรในสิ่งที่คุณได้รับหรือได้เป็นน่ะ สู่ไม่รับเข้ากลุ่มฝึกไม่ว่าคุณจะให้เงินพวกเราเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านเราก็ไม่เอานะคะเราไม่รับเราต้องขอโทษด้วยเพราะเราไม่ได้มาตรงนี้เพื่อเงินเรามาตรงนี้เพื่อต้องการที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็ต้องการที่จะให้จริงๆนะคะถ้าเกิดคุณพร้อมรับก็เดินกันเข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณไม่พร้อมรับอย่าเข้ามาเลยค่ะจงอย่าทำร้ายตัวคุณเองนะคะแล้วก็ไม่เอาตัวคุณเองไปทำร้ายใครเพราะคนทุกคนที่อยู่ในกลุ่มฝึกเขาตั้งใจฝึกกันมากนะและเขาก็เพิ่มระดับความเมตตาของเขาไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น เราไม่ได้มาในกลุ่มฝึกนี้เพื่อมาแข่งขันกันและกัน แต่เรามาเพื่อมาเดินในลู่วิ่งของเรายังไงให้มันไม่ออกนอกลู่นะคะให้เราเข้าใจถึงศีลนะคะหลักธรรมตรงนี้แล้วก็มาเป็นรักไร้เงื่อนไขแล้วเป็นความเมตตามาลดละวางกิเลสยังไงแล้วก็วิธีนะคะต่างๆที่เราได้ ปรับอะไรพวกเนี้ยให้ทุกคนจะได้เข้าใจได้ไวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซลแพลนการทำงานของระบบจักระเราใช้ทุกอย่างเนี่ยมาประสานกันนะคะ รูปแบบของธรรมะวัยรุ่นนะคะธรรมะคนรุ่นใหม่นะคะธรรมะที่ผสมผสานกับเรื่องของ เขาเรียกว่าศาสตร์พลังงานอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เรามาเข้าใจตรงนี้ว่าเราไม่ได้มาเป็นลัทธิใดหรือลัทธิใหม่หรือเราไม่ได้เอาเรื่องศาสนาหรืออะไรใดๆมาเกี่ยวข้องเลยนะคะเรื่องของ Twin Flame มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน มากๆนะคะถ้าเกิด Twin Flame ท่านใดเนี่ยที่หลงไปแล้วและคิดว่าตัวเองเป็นได้ทำได้นู่นนั่นนี่ แล้วก็เต็มแล้วนะคะให้ทุกคนต้องระวังตัวมากๆนะคะระวังตัวมากๆเลยจริงๆเพราะว่าการล้มด้วยอัตตาของคนเองเนี่ยมันเจ็บปวดมากมากนะมันจะทรมานมากกว่าการไปเจออัตตาคนอื่น